เขาให้พวกหนูโหวตกันว่าแบบอยากได้ชื่อเพลงอะไร แต่เยอะอยู่นะที่แบบเขาให้เลือก มีชื่อแบบไร้พรมแดน ยุคสมัยที่ไร้พรมแดน ยุคสมัยไร้พรมแดน มี borderless era ด้วย คือหนูโหวตอันนี้ไป
Can you kiss me kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดเอาได้ไหม Then you can just kiss me kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดเอาได้ไหมให้รู้สักที
Voices of BNK48 นะคะ เป็นคอนเสิร์ตที่พี่ๆจะได้มาชมพวกหนูร้องเพลงกันแบบ 20 เพลงกันเลยทีเดียว ซึ่งอยากรู้ว่าใครร้องกับใครนะคะ สามารถดูได้แล้วตอนนี้ที่เพจ BNK นะคะทุกคน ไปจับคู่กับพี่โยได้ยังไง อุ้ยอุ้ยลืมเล่าเลย คือตอนแรกใช่ไหม หนูจะร้องเพลงแบบมี choice ว่าแบบจะร้อง คืออยากร้องเพลงนี้ แต่ก็มันต้องร้องคู่ อ้าว อันนี้คือ spoil ปะเดี๋ยวนะเหลือนี้ <laughs> เดี๋ยวนะทุกคน หรือหนูควรพูดทีหลัง เอาเป็นว่าหนูมี choice แบบว่า เอ้ย หรือหนูจะร้องเดี่ยวดี แต่หนูก็รู้สึกว่าอยากร้องคู่นะ อะไรประมาณนี้แล้วตอนนั้นหนูก็บอกพี่โยแบบตอนนั้นซ้อมซิง17ค่ะ แล้วก็เขาถามกันว่าแบบร้องเพลงอะไร ร้องเพลงอะไรอะไรประมาณนี้ แล้วหนูก็บอกว่า เอ้ย เนี่ย Pancake ถามว่าหนูร้องเดี่ยวใช่ไหม เพราะต้องลงชื่อในไลน์ Pancake น่าจะเห็น แล้วหนูก็เลยบอกว่าใช่ แต่คือจริงๆอะหนูอยากร้องเพลงนึง แต่ว่าเพลงนี้อะมันต้องร้องคู่ไง หนูก็เลยแบบไม่รู้จะร้องกับใคร แล้วพี่โยก็บอกว่า อุ้ยเพลงนี้เหรอ ลองดูไหมแบบแล้วพี่โยก็ลองร้องแล้วก็ลองร้องด้วยกัน แล้วก็แบบเฮ้ยได้นะ โอเคนะเราก็เลยร้องด้วยกันค่ะ เย้ เพราะหนูรู้สึกว่าอยากร้องแบบกับเพื่อนหรือแบบอยากร้องเป็นคู่เป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าอยู่แล้วเพราะหนูอะปกติหนูก็ร้องเพลงคนเดียวให้ทุกคนฟังอยู่แล้วไงแบบในไลฟ์หรืออะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละทุกคนเพลงคู่เพลงคู่พี่โยดีขึ้นหรือยังคิดว่าตอนนี้ยังแบบว่ายังมีอาการอยู่ค่ะทุกคนทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้พี่โยด้วยนะครับให้พี่โยได้มาร้องเพลงขึ้นเวทีกับหนูเพราะว่าเราตั้งใจซ้อมกันมากจริงๆแบบหนูอยากให้ทุกคนได้ดูโชว์แล้วก็ตอนที่ซ้อมใช่ไหมหนูชอบมากหนูชอบ mood ชอบเพลงชอบโชว์ที่เราทำด้วยกันมาก อยากร้องเพลงกับพี่โยซิง17เป็นไงบ้างยากไหมโอ้ยทุกคนคะหนูจะบอกว่าอาทิตย์นี้แบบตั้งใจซ้อมซิง17มากแล้วคือจริงๆรู้สึกว่าตัวเองอะยังแบบเข้าใจเพลงยังไม่ถ่องแท้รู้สึกว่าเป็นเพลงที่แบบ inner ดูยากกว่าดาเลโนอีกก็เลยพยายามแบบ into เพลงให้ได้มากที่สุด ผลด่วน365ยินดีด้วยนะคะได้อันดับที่4อุ้ยต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ช่วยโหวตให้หนูได้อันดับที่4เลยในผลด่วนครั้งนี้จริงๆคือทุกคนหนูตกใจมากแบบว่าตอนที่รูปออกมาคือหนูมองหาชื่อตัวเองในข้างล่าง <laughs> หนูไม่ได้อ่านจากข้างบนนะทุกคนหนูอ่านจากข้างล่างขึ้นไปแล้วหนูก็เลยแบบอุ้ยตกใจเพราะว่าตอนแรกคือแบบคิดว่าไม่ได้ติดแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่โหวตให้ในโปรเจกต์365วันกับเครื่องบินกระดาษในเวอร์ชัน2024 ซึ่งแบบว่าทุกคนได้เห็นชุด fairy ไปแล้วใช่ไหมล่ะที่เป็นนางฟ้าที่ทุกคนเป็นนางฟ้าหมดเลย นั่นแหละจะบอกว่าหนูชอบเซตนั้นมากก็หวังว่าจะโหวตให้นางฟ้าตัวน้อยคนนี้นะคะ <laughs> คือเราถ่ายกันไปตอนช่วงไหนนะ แบบประมาณปลายเดือนที่แล้ว 2 อาทิตย์กว่าจะได้ลงรูปเซตนี้ แล้วก็รู้สึกชอบมาก ทุกคนชอบไหมนี่ นี่นี่นี่ทุกคนรู้ป่ะตอนที่ยังไม่ติดปีกอะคือหนูรู้สึกว่ามันคอนเซ็ปต์ feel แบบ elite มาก มันแบบ you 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 like it's magnetic แบบว่าตอนนั้นมันต้องถอดปีกแบบเวียนกัน เพราะว่าปีกมันใหญ่นะคะ มีครบทุกคนไม่ได้ <laughs> ต้องแบบผลัดกันใส่ปีก อุ๊ยรุ่นห้าได้ร่วมจับมือไหมรอบนี้ ก็เตรียมตัวได้เลยค่ะทุกคน <laughs> อุ้ยทุกคนพูดถึงชื่อเพลงของเรากันบ้างดีกว่า ซิง 17 ชื่อเพลง Borderless ทุกคนชอบไหม คือว่าตอนแรกใช่ไหมคะ เขาให้พวกหนูโหวตกันว่าแบบอยากได้ชื่อเพลงอะไร แล้วก็เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังว่ามีแคนดิเดตเป็นอะไรบ้าง แต่เยอะอยู่นะที่แบบเขาให้เลือก มี Borderless Era ด้วย คือหนูโหวตอันนี้ไปคือ Borderless Era แต่ว่าพอออกมาเป็น Borderless หนูก็ชอบนะ เพราะว่าก็ดูจำไม่ง่ายดีแบบว่ามันสั้นใช่ไหม แล้วก็เท่อะคือมันเฟี้ยวอะทุกคน เฟี้ยวเนาะ เฟี้ยวไหม <laughs> อะอยู่ไหนอะอ้าว หาไม่เจอ น่าจะมีชื่อแบบไร้พรมแดน อะไรอะยุคสมัยที่ไร้พรมแดน ยุคสมัยไร้พรมแดน แล้วก็มีอีกนิดนึงแต่ว่าจำไม่ค่อยได้ทุกคน แต่หนูโหวต Borderless Era นั่นแหละ ก็เหลือเป็น Borderless เฉยๆนะคะ ชื่อสามพยางค์จำง่ายสุดแหละทุกคน ฟินเลย แอบไปดูท่าเต้นค่อนข้างยากเลย ใช่ มันจะแบบว่า เออไม่ไม่ เดี๋ยวทุกคนต้องรอดู <laughs> เพลงเท่เหมาะกับพี่แอลมากจริง ก็คือแบบว่าเมื่อวานใช่ไหมคะ หนูอยู่ซ้อมกับพี่แอลต่อ เพราะว่าครูบอกว่าอยากเน้นแบบว่าเจาะหนูกับพี่แอล เพราะพี่แอล เออ นั่นแหละ ทุกคน นั่นแหละ ตามนั้น ก็คือครูบอกว่าหนูเป็นคนที่เต้น feel เต็มแบบ feeling เต็ม แล้วท่าจะหลุด แล้วก็แบบลายแปลกๆอะไรเงี้ย ท่าเต้นหนูลายแปลกอะไรเงี้ย ครูก็เลยอยากปรับนั่นแหละครับ ก็เลยอยู่กันต่อถึงเที่ยงคืน ซึ่งก็ฟินนะ หนูอยากให้ครูเจาะอย่างนี้มานานแล้วแหละ <laughs> หนูก็เลยดีใจที่แบบครูนนท์แบบว่าช่วยติวให้นะคะเมื่อวาน แบบมีท่าไหนที่เต้นแปลกอะไรเงี้ย หรือว่ามีท่าที่แบบเอ้ยจริงๆเราเต้นผิดนิดนึงแบบ detail ฟินมาก ตื่นเต้นอะตื่นเต้น คืออ๋อนี่จะตอนนั้นหนูจะเปิดรูปหนูเล่นกับพี่แอลเมื่อวานแบบเหมือนซ้อมกันจนสมองไหลอะอยากเอาคลิปที่แบบเล่นกับพี่แอลให้ทุกคนดูแต่ว่าน่าจะต้องรอเพลงไอ้นี้ก่อนแต่มันตลกมากทุกคน <laughs> ไว้จะเอาคลิปมาลงนะคือเป็นการซ้อมจนสมองไหลแล้วก็เล่นกันแบบตลกมากอย่าทำตาโตมากเดี๋ยว Sindy กลัว Sindy กลัวหนูเหรอทำตาโตใส่ Sindy ฮะเหรอคือทุกคนหนูจะบอกว่าจริงๆพี่ Sindy กล้าคุยกับหนูด้วยนะหมายถึงว่าหนูชวนน้องคุยน้องก็คุยกับหนูนะน้องยอมให้หนูกอดด้วยนะหนูกอด Sindy แล้วหนึ่งที คือตอนที่ซ้อมใช่ไหมทุกคน <laughs> คือ Emmy สั่งเฟรนช์ฟรายมากิน แล้ว Sindy สั่งผลไม้มากินใช่ปะแล้วแบบว่า Sindy น่ารักมากทุกคนตอน Sindy นั่งกินแคนตาลูปกับองุ่นอยู่ แล้วหนูก็ไปขอ Sindy ชิมใช่ไหม แล้ว Sindy ก็ให้หนูชิมด้วย Sindy บอกว่ากินได้เลยอะไรอย่างนี้หนูก็ถาม Sindy ว่าซื้อร้านไหน มันดูแบบเขาดูทำมาแบบน่ากินอะเออนั่นแหละ แล้วแบบ Sindy ก็นั่งกินผลไม้น่ารักมากคือแบบนั่นแหละทุกคน <laughs> คือจิตใจคนเป็นมัมหมี่อะน้องทำอะไรมันก็น่ารักหมด <laughs> หนูบอก Sindy แล้วด้วยว่าหนูจะเป็นมัมหมี่แบบว่าพี่เป็นมัมหมี่ Sindy Sindy ก็ตัวแค่นี้ใช่ แบบว่าปี๊บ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 เพลงรุ่น5มาหรือยัง เพลงรุ่น5อยากให้ทุกคนลองเดากันนะคะว่าคือเพลงอะไร ทำท่าเหมือนรู้แล้ว แต่ ยังไม่รู้ ยังไม่รู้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 ยังไม่รู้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  หนูยังไม่รู้เลยทุกคน <laughs> นี่คืออาการของคนอยากรู้เพลงเดบิวต์ครับ <laughs> ชอบเพลงที่เกี่ยวกับความหวัง เพลงให้กำลังใจ อย่าส่งไลฟ์นี้ให้พี่เชอนะ เดี๋ยวหนูจะดูแบบ <laughs> เป็นคนแปลกประหลาดไปในสายตาพี่เชอ เห็นชุดเซมหรือยัง อุ๊ย เห็นแล้วค่ะทุกคน <laughs> แบบว่าสวย ชุดสีอะไรใบหน่อย ไม่ใบเดี๋ยวโดนดุ หนูกลัวโดนดุ <laughs> หนูกลัวหนูเผลอพูดอะไรที่ยังไม่ควรพูดออกไปอะไรประมาณนั้นอะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.